ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Dakie Gamer กันอีกเช่นเคย โอเค ก็หลังจากที่ไม่ได้มาพบกันนาน โอเค วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟกันอีกแล้ว โอเค ล็อกอินแป๊บ ล็อกอิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค โอเค นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟไทยกันอีกแล้ว ซึ่งเซิร์ฟนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟอะไรยังไงนะฮะ เซิร์ฟนี้นะฮะ เจ้าของเซิร์ฟเป็นผู้หญิงนี่ครับ บอกในจุดๆนี้เลยว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของผู้หญิงที่เป็นแอดมินนะฮะ ก็โอเค ก็แวะมาเล่นนะครับ ไม่มีอะไรทำโอเค ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็ถือเป็นเซิร์ฟที่ก็เปิดมาไม่นานเท่าไหร่เนาะ ก็เพิ่งเปิดไม่นานนะฮะ ก็จะเป็นเซิร์ฟที่ให้เรามาเล่น Survival แล้วก็มีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับ ถือเป็นเซิร์ฟที่เรียกได้ว่า สุดๆไปเลยนะฮะ โอเค โอเค แอดมินก็อยู่ในเซิร์ฟนะครับ โอเค แล้วเรามาทักทายแอดมินเซิร์ฟกันสักนิดนึง โอเค สวัสดี ครับ แอด มิน yeah โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์เซิร์ฟนะครับ ว่ามันเป็นยังไงสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยสำหรับ ไอ พี เซิร์ฟนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องขอไปถามแอดมินอีกทีนึงนะฮะว่า จะให้ผมให้ ไอ พี เซิร์ฟหรือเปล่านะครับ ถ้าให้ก็จะให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แต่ถ้าแอดมินเขาไม่ให้ก็จะ ไม่ให้นะครับ ตามนี้ฮะ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเป็น อะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไร เขตพื้นที่ก่อสร้างง้อ อ๋อ ยังไม่เปิดให้บริการนะฮะ ก็ยังปิดอยู่เนาะ ก็เพิ่งจะ ก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ โอเค อ๋อ โอเค ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็น่าจะเป็นช็อปเนาะ ให้เราซื้อของ มั้ง ให้เข้าก่อนคนแรก ให้เข้าก่อนเลยเหรอ อ้าวโอเค ก็รู้สึกรังเกียจ เอ้ย ทุยไม่ใช่ รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะที่ได้ เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ โอ้โห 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 ใหญ่โตมากครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ช่องบริการ อ๋อ เป็นช่องที่ ให้บริการนะครับ เวลาที่เราแบบคล้ายๆกับเป็นล็อบบี้โรงแรมอะเวลาเราเข้ามาแล้วก็มาเจอกับพนักงานต้อนรับอะไรเงี้ย โอ้โห ทำดีฮะ ทำดี โอ้โห ดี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  อือ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เอ้ย อ่าอ๋อข้างบนก็จะมีห้องให้เช่านะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้น อ๋อ มีคุณ I want ที เอ็น ที จองนะฮะ ส่วนห้องนี้ว่าง โอเค โอ้โห ข้างในห้องก็ตกแต่งได้อย่างเรียบหรูนะฮะ ดูดีมีสไตล์ โอ้โห เจ๋งเลยทีเดียวนะฮะ อื้อหือ เซิร์ฟนี้นะครับ สุดยอด ตรงนี้ห้องว่างเหมือนกันนะฮะ ก็ตกแต่งเหมือนกันอ๋อห้องนี้ก็ว่าง เดี๋ยวเราไปดูชั้นสาม ตรงนี้ อ๋อ ทางลง โอเค ชั้นสาม ชั้นสามพื้นสีเขียว โอ้โห โอ้โห ชั้นนี้ ชั้นนี้ ห้องนี้ว่างครับ โอ้โห ตกแต่งกันแบบ อื้อหือ สวยงามฮะ เป็นห้องที่ให้เช่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ห้องนี้ Overkill อ๋อ แอดมิน แล้วก็บาซ่าคุง โอเค โอ้โห ห้องแอดมินนี่จะสวยไปไหน <laughs> โอเค สุดยอด อ่า โอเค ตรงนี้ แล้วตรงนี้ห้องใคร ตรงนี้ห้องใคร ห้องว่าง โอเค งอ โอ้โห เอ้ย ของผมมาจากไหนวะ ของผมมาจากไหน ใครเอาของมาให้ผมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้เข้ามา ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะฮะ ของมาจากไหนวะ ขวานไดมอนด์ โอ้โห สัญลักษณ์ประจำจำตัวเลยฮะ ชั้นนี้ตกแต่งด้วยสีเหลืองนะครับ โอ้โห ชั้นนี้บ้านใครครับ วี ไอ พี ว่างอ้อเป็นห้อง วี ไอ พี เนี่ยฮะ เป็นห้อง วี ไอ พี อ๋อ สุดยอด ห้องนี้เป็นห้องใคร ห้องนี้เป็นห้องว่างอีกแล้วนะฮะ วี ไอ พี บวก โอ้โห ยิ่งกว่า วี ไอ พี โอ้โห ดูดีอะตกแต่งได้อย่างสุดยอดอะแอดมินโคตรเก่งอะนะครับ เซิร์ฟนี้ warp spawn โอ้โห ยังไงอะ warp spawn อุ้ยอุ้ย lag อ๋อ โอ้โห ที่นี่ที่ไหน เอากำ โอ้ warp spawn โอ้โห warp มาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหฮะ warp spawn ฮะอ๋อขึ้นมาแล้ว โอเค โอเค อ่าฮะ ขึ้นแป๊บ ขึ้นจากน้ำแป๊บ โอเค นะฮะ ก็ถือว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากครับ ยอมรับจริงๆ เซิร์ฟนี้ นี่คือมองควยไร อ้าว คืออะไรครับ โอเค ห้องนี้เป็นห้องว่างอีกแล้ว ตรงนี้คือสำหรับคนขี้เกียจสร้างบ้าน ติดป้ายจองบ้านด้วย ง้อบ้านนี้ของคุณ ฮีโร่ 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 ไฮโรโต ทีเฮชคุง ง้อ เป็นบ้านที่ตกแต่งแบบง่ายๆนะฮะ แบบเป็นแบบพื้น แบบตกแต่งแบบธรรมดานะฮะ โอเค ก็เป็นบ้านแบบคนธรรมดามั้งเนาะ นะฮะ ส่วนข้างบนก็จะเป็น วี ไอ พี อื้อหือ ตรงนี้บ้านใคร ตรงนี้ก็ว่างนะครับ ตรงนี้ว่าง โอเค ตรงนี้บ้านใคร ตรงนี้ก็ว่างนะฮะ โอเค ทำกันแบบกลางน้ำอ่ะ โอ้โห บรรยากาศดีนะฮะ ถือว่าสุดยอดครับสำหรับเซิร์ฟนี้ อื้อหือ แบบถ้าใครขี้เกียจสร้างบ้านก็มาเช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ย โอ้โห ยังกับชีวิตจริงนะนะฮะ ตรงนี้คืออะไร ไปดูให้ทั่วครับ โอเค ไปดูให้ทั่ว ตรงนี้ก็เป็นส่วนของสปาวนะครับ ห้ามเกรียนถ้าเกรียนแบนนะฮะ แล้วก็อย่าขโมยของคนอื่น ถ้าขโมยแบน อ๋อ แอดใหญ่ Overkill สยามนะครับ เป็นผู้หญิงเนี่ย Overkill โอเค วาร์ป พี วี พี วาร์ป ฟรีไอเทม อ๋อ มี พี วี พี ด้วย อ๋อ ทับโฮม แล้วก็ชื่อที่ตั้งไว้ ง้อ วาร์ป เขาวงกต ง้อ ถ้างั้นลองไปเขาวงกตดูแล้วกัน อ๋อ วาร์ปมาเรียบร้อยนะฮะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะฮะ เขาวงกต จะเป็นเยี่ยงไร ไปทางไหนดี เลี้ยวขวา แล้วก็ โอ้โห โอ้โห ตัน โอ้โห ชิบหายแล้ว ทางนี้ อึ๊บ ฮัลโหล ไปได้ไหม ไปได้ครับ อ้าว อ้าว เอายังไง อ้าว ยังไง เฮ้ย <laughs> ตายละ ทีนี้ ออกยังไง ชิบหาย ความชิบหายบังเกิด อ้าว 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 งงละ ผมนี่ อ้าว ตรงนี้คือ เลิก ตัน โอ้ ชิบหาย ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ ชิบหายแล้ว กลับทางไหนล่ะ โอ้ แล้ว โอ้ ตัน โอ้โห โอ้โห เขาวงกตจริงๆฮะ โอ้โห โอ้โห กลับทางไหนล่ะเนี่ย ทางนี้เป็นจุดเริ่มต้น อ๋อจำได้ โอเค ถือว่าเราจำทางได้ดี มาตรงนี้เลี้ยวซ้าย เอาตัน แล้วก็ลองเลี้ยวขวาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็มีแยก แล้วก็ไปทางด้านนี้ โอเค แล้วก็ไปนี้ ไปนี้ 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 เอ้า อ้าว ฮึบ ไอ้ยา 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 เราขึ้นมาได้ด้วย ไอ้ยา งงเบย ไอ้ยา กลับยังไงล่ะครับ พิมพ์ เอ่อ กลับ spawn กลับ spawn อ่ะฮะ คงไม่ไม่เล่นต่อละนะฮะ spawn เย่โอเค โอ้โห ระบบอะไรต่างๆ สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่ พี วี พี ไป โอ้โห พี วี พี โอ้โห โอ้โห พี วี พี เล่นไงฮะ มีคนเดียว วัด แล้วมันเล่นไงอ่ะ มันเล่นไงครับ มันเล่นยังไงเหรอ เอ่อ ตรงนี้คืออะไร งอ สุดยอดครับเซิร์ฟนี้ อ๋อ มี พี วี พี พี วี พี อ๋อ แล้วไม่มีใครเล่นด้วยกลับแป๊บ โอ้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนมาเล่นเซิร์ฟนี้เว้ย ทำไมไม่มีคนมาเล่นมา spawn โอเค ปะมาที่กลับมาที่ spawn แล้วก็มี free item ปึ๊บ free item อ้าว มืดเลย ง้อโอ้โห มืดเบย มืดเบย อ้าวกำกลับ spawn แป๊บ warp spawn เย่โอเค โอ้โห ระบบ ระบบเซิร์ฟดีมาก อ้าว รู้สึกว่าจะ bug นะฮะ โอ้โห โอ้โห โอเคสำหรับในคลิปนี้เนาะ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับการมาเที่ยวชมเซิร์ฟนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟของเอ่อคนรู้จักเนาะ คนรู้จักนะฮะ ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ โอเคอึตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือโอ้ย ตรงนี้คือเอ่อสองคนเปลี่ยนไปกันอะไรเนี่ย มินิเกม งอมินิเกม โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ ก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนนะฮะ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ